รายการนี้เหมาะสำหรับบุคคลทั่วไป ผู้มีอายุ หกสิบ ขึ้นไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ควรมีสาวๆ ถือยาหอม ยาหม่อง ยาดม นั่งข้างๆ
ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ไทยของ
นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที
ปาเจ ราจาริยาโหนติ คุณุตรานุสา สกา
นายทรงวุฒิ ผสมทรัพย์ เกิดเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม พุทธศักราช สอง พันสี่ร้อยเก้าสิบแปด วุฒิการศึกษา การศึกษามหาบัณฑิต
ทุกคำบ่นว่า
บริหารการศึกษา
คือความปรารถนาดี
บรรจุครั้งแรก ตำแหน่ง ครูระดับสอง
ใช้ความเมตตาปราณี
โรงเรียนบ้านไร่เส
คอยชี้หนทางเดินให้
อำเภอพนัสนิคม ตำแหน่งปัจจุบัน
ร้อยเหนื่อยพันหนัก
ผู้อำนวยการโรงเรียน
กลั่นเป็นรักและห่วงใย
วิทยาฐานะเชี่ยวชาญ โรงเรียนอนุบาลพนัสศึกษาลัย
เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่
ผลงานดีเด่น
เป็นคนผู้ให้
ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ
วิชา
ครุสดุดี ประจำปีการศึกษา
ทุ่มเทเพื่อศิษย์ จากจิตวิญญาณของครู
สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด บริหารจัดการและพัฒนาการศึกษาอย่างต่อเนื่อง
แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่งเรื่อยมา
ทำให้โรงเรียนเป็นแบบอย่างแก่สถานศึกษาอื่น
ให้ศิษย์ถึงฝั่ง
ดังนี้ โรงเรียนปฐมวัยต้นแบบของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสอง
ด้วยแรงหวัง แรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจ ทว่า
นักเรียนอ่านออกเขียนได้
เป็นสุขอยู่ทุกนาท
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ี
มีผลการทดสอบโอเน็ต
ความภูมิใจ มิได้อยู่ในพานไหว้ครู
สูงกว่าระดับประเทศ คติพจน์ ไม่ว่าแมวดำแมวขาว
แต่อยู่ในวันที่รู้
ถ้าจับหนูได้
ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี
ล้วนเป็นแมวดี ข้อคิดในการปฏิบัติงาน
เรือจ้างลำแกร่ง
ค่อยเป็นค่อยไปใช้เหตุใช้ผล
ยังพายสุดแรงที่ม
จัดงานก่อนคนอย่าขุดค้นเรื่องเก่า
ี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์
นายไกรสรภูวิจิตร
ตลอดชีวิตของครู
เกิดเมื่อวันที่
ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู
หนึ่งธันวาคม พุทธศักราช
ไม่ต้องให้ครูก็ได้
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด วุฒิการศึกษา
รู้ถูกรู้ผิด
การศึกษามหาบัณฑิต
มีชีวิตที่สดใส
บรรจุครั้งแรก
สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่
ตำแหน่ง ครูสองโรงเรียนบ้านเนินสี่
เพื่อเป็นแรงใจ
อำเภอหนองใหญ่
ให้คร
จังหวัดชลบุรี
ู
ตำแหน่งปัจจุบัน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองสองห้อง ผลงานดีเด่น ได้รับเกียรติบัตรจากสำนักงาน สกสค เป็นผู้ทำคุณประโยชน์ทางด้านการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ มอบเกียรติบัตรเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนที่มีความมุ่งมั่น อุทิศตน เพื่อพัฒนาโรงเรียนคุณภาพเครือข่ายจนประสบผลสำเร็จ
ความภูมิใจ มิได้อยู่ในพานไหว้คร
ได้รับรางวัลหนึ่งแสนครูดี
ู แต่อยู่ในวันที่รู้
จากครุสภาเขตพื้นที่การศึกษาชลบุรีเขตสอง
ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี
คติพจน์ ทำแปลกทำใหม่
เรือจ้างลำแกร่ง
ทำให้ดีที่สุด
ยังพายสุดแรงที่ม
ข้อคิดในการปฏิบัติงาน
ี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้
การกระทำสิ่งใด
ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
ต้องให้พอเพียง ให้ถูกต้อง ตามระเบียบแบบแผน
ทุกคนคือศิษย์
และอย่าให้เดือดร้อนต่อตนเองและผู้อื่น
ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้
นายสนธยา มากทรัพย์ เกิดเมื่อวันที่
รู้ถูกรู้ผิด
หกตุลาคม
มีชีวิตที่สดใส
พุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด วุฒิการศึกษา ศึกษาศาสตร์บัณฑิต บริหารการศึกษา บรรจุครั้งแรก ตำแหน่ง ครูสอง โรงเรียนบ้านเขาใหญ่ สปอ.บ่อทอง จังหวัดชลบุรี ตำแหน่งปัจจุบัน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองตาเพชร ผลงานดีเด่น โรงเรียนผ่านการประเมินจากสมส ทั้งสามรอบ คติพจน์ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ข้อคิดในการปฏิบัติงาน มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน นายคนุต คงนิวัฒน์สิริ เกิดเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด วุฒิการศึกษา การศึกษาบัณฑิต การบริหารการศึกษา บรรจุครั้งแรก ตำแหน่ง ครูจัตวาอันดับสอง โรงเรียนบ้านอมพนม อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ตำแหน่งปัจจุบัน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองโอ่ง อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรี คติพจน์ ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน ข้อคิดในการปฏิบัติงาน กาลเวลาย่อมทำให้ความคิดเปลี่ยน ต้องหมั่นพัฒนาตนเอง ให้ทันกับความเจริญสังคมโลก ต้องคิดบวกและให้อภัย จะทำให้สุขภาพจิต สุขภาพกาย แข็งแรง สมบูรณ์ นายนิพนธ์ ประมงคล เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด วุฒิการศึกษา ครุศาสตร์บัณฑิต ประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา บรรจุครั้งแรก ตำแหน่ง ครูจัตวา โรงเรียนบ้านคลอง อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ตำแหน่งปัจจุบัน ผู้อำนวยการโรงเรียน วัดเขาวนาพุทธาราม อำเภอเกาะจันทร์ ผลงานดีเด่น ผู้บริหารดีเด่นระดับอำเภอ เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ผู้บริหารโรงเรียนขนาดเล็กดีเด่น เครือข่ายอำเภอเกาะจันทร์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รางวัลหนึ่งแสนครูดี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คติพจน์ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ข้อคิดในการปฏิบัติงาน ทำหน้าที่ด้วยความขยัน อดทน ต่อความยากลำบาก มีคุณธรรม จริยธรรม นางพัชรี กันมารางกูล เกิดเมื่อวันที่ สอง มกราคม พุทธศักราช สองพั สี่ร้อยเก้าสิบแปด วุฒิการศึกษา การศึกษามหาบัณฑิต บริหารการศึกษา บรรจุครั้งแรก ตำแหน่ง ครูจัตวาระดับสอง โรงเรียนวัดเขาวนาพุทธาราม ตำแหน่งปัจจุบัน ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสำเภาทอง วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ คติพจน์ คิดดี พูดดี ทำดี คบเพื่อนดี อยู่ในสถานที่ดี ข้อคิดในการปฏิบัติงาน จัดลำดับความสำคัญ และกล้าตัดสินใจ นางสาวรุ่งอรุณ เสริมสุนทรศิลป์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด วุฒิการศึกษา การศึกษามหาบัณฑิต บรรจุครั้งแรก ตำแหน่ง ครูจัตวาโรงเรียนวัดแปลงยาว เจริญบุญประชาสรรค์ อำเภอแปลงยาว จังหวัดฉะเชิงเทรา ตำแหน่งปัจจุบัน ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดทุ่งเหียง อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ผลงานดีเด่น รางวัลสถานศึกษาดีเด่น ทางวัฒนธรรม ดนตรีไทย และดนตรีพื้นบ้าน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากกระทรวงวัฒนธรรม ระดับประถมศึกษา คติพจน์ ทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด ข้อคิดในการปฏิบัติงาน เต็มเวลา เต็มความสามารถ
ทุ่มเทเพื่อศิษย์
นายไผ่ ปัจจัยโคถา เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด วุฒิการศึกษา การศึกษามหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา นักธรรมเอก และเปรียญธรรมสาม บรรจุครั้งแรก ตำแหน่ง อาจารย์หนึ่งระดับสาม สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดชลบุรี ตำแหน่งปัจจุบัน ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขตสอง คติพจน์ ท้อแท้ได้ แต่อย่าท้อถอย อิจฉาได้ แต่อย่าริษยา พักได้ แต่อย่าหยุด ข้อคิดในการปฏิบัติงาน รู้จักหน้าที่ และทำดี คือการปฏิบัติธรรม
ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู